ช่อง 7 จัดหนักปล่อยทีเซอร์แรกละครข้ามภพไมค์มุกเสิร์ฟฟินข้ามชาติ อย่างแรกเรียกเสียงกรี๊ด FC คู่จิ้น ไมค์มุก ไมค์ภัทรเดช มุกดานรินทร์ลักษณ์แบบเต็มๆไปจ้า กับเพตรานฤมิตละครพีเรียดแฟนตาซีแนวทะลุมิติข้ามภพเรื่องใหม่ เรียกว่าแค่คลิปสั้นๆ ที่ทางช่อง 7 ปล่อยออกมาแฟนๆแห่กรี๊ดติดเทรนด์ทวิตเตอร์พร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันแทบอดใจรอไม่ไหวแล้วแลดูน่าดูสุดๆ กับเพตรานฤมิตเล่าเรื่องราวของเมื่อโมเรียคู่นำพาเขมีออน ข้ามเวลาปัจจุบันมาพบคุณหลวงราชมนตรีเนื้อคู่ของเธอในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่ความรักนั้นไม่ได้ราบรื่น เพราะคุณหลวงมีคู่หมั้นคือแม่บัว หญิงงามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่คอยทำร้ายเขมีออนทั้งชาติภพนี้และชาติภพหน้า เขมีออนจะตัดสินใจทำอย่างไรกับความรักครั้งนี้ และเธอจะกลับไปในยุคปัจจุบันได้อีกหรือไม่ต้องติดตาม ขอขอบคุณภาพไมค์ภัทรเดช มุกดานรินทร์ลักษณ์ภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ